แต่ก่อนก็ยังมีคนหนึ่ง เมื่อนานแล้วอยู่ในธรรมบอกว่า มีพราหมณ์คนหนึ่ง มันบ่ทำบุญทำทานสักเถอะ หันตู้หันผ้ามันบ่ชอบ มันก็ว่าไปเลยไอ้หัวมดไอ้หัวรถไอ้ขี้ค้าน มีหม้อข้าวปะพุทธไปชอบขอกินข้าวกันทุกวันทุกวัน กินข้าวแล้วมันไปนอนรับอยู่ประดายประดายประเยการ ก็ว่าเขาทุกผู้ผ่านอย่างนั้น ไอ้หัวมดไอ้หัวรถ ก็ว่าไป คนอื่นก็ทำบุญ ทุกคนอ่ะมันน่ะบอกว่าทำอ่ะ ไม่อยากทำสักเถอะข้าวของก็ไม่ไปเลยไปเถอะ มันบ่ทำบุญอ่ะ มกจะพอกินเนี่ยพอใจพอกินหมอแล้วมองไงก็พอมีอยู่ พอใจจะบอกได้ไปชิถีตัว แต่ว่าอยู่มามีวันหนึ่ง มันจะออกไปทำงานทางนอก เอามีดมากระล่องแขน ออกไปจะไปทำงานทางนอก พอดีไปเมื่อเช้า ไปป้าแจมหาเทนเจ้า ทุกเจ้า มาบิณฑบาตเขาลาดหน้าบ้านมายืนต่อหน้าบ้าน มันก็ออกไปปะกำนั้น มันก็บอกว่าจะไงจะไร มันก็จะอู้เขาป้นตัว มันก็รอดบอกว่าโอ้พี่น้องทั้งหลาย ไปมี ไปใครมาใส่บาตรทุกเจ้าก็มาเนอะทุกเจ้ามาบิณฑบาตเข้านี่ ไปอยากมาใส่บาตรก็มาเนอะบอกแล้วมันก็ไป ไปทำการที่ไหนโอ้ เมียมันได้ยินแต่โอ้กูปรารถนาอยากทำบุญมานานแล้ว เมียมันก็รีบหาจีกรรมหาข้าวซุปกันอุ่นอะไรอย่างของกินมาก็มาใส่บาตรทุกเจ้า คนอื่นก็คงจะมาใส่ห้อง ได้ยิน ใส่บาตร ทุกเจ้าผู้ศีลผู้ปอนแล้วก็ จะทาก็เลิก จะเท่ากับพยายามจะไปทางหน้า ก็พอดีคนผู้ที่ประกาศนะ ไปทำงานที่อื่นก็มาป่าอยู่ มหาเอท่าน ได้อย่างป้องพอลุก ก็ไปเปิดพอบาตรตุเจ้าโอ้ ของกินนั้นได้ก็น่าลำน่าอร่อยทุกวัน เสียดาย ของอย่างนี้คือกูกินก็ดีกว่ามันก็คือขี้ข้าทำงานให้กูกินก็ดีกว่า ไปให้ไอ้หัวมดกินเสียเวลาเสียดาย นะเสียดาย นึกในใจมัน ก็บอกปากมันก็มัน นึกในใจมัน เสียดาย แต่มันก็อยู่มา จนตลอดอายุมัน อานิสงส์ที่ว่าเสียดายนะก็ได้ อานิสงส์ที่ว่าประกาศ พี่น้องทั้งหลายไป มาใส่บาตรพระก็มาเด้อนะก็ได้อานิสงส์ได้บุญ มันเกิดมาแห่งชาติได้เป็นมหาเศรษฐี มีข้าวของแปดสิบแปดกฎ บุญที่มันได้ประกาศ คนทั้งหลายมาใส่บาตร สองอันมันมีบุญนัก แต่ว่า เกิดมาเป็นเศรษฐี มีข้าวของแปดสิบแปดกฎ มันจะกินอะไรก็เสียดาย จะนุ่งนอนอันดีก็เสียดาย ผ้าใหม่ชุดใหม่ของดีๆ ก็บอก นุ่ง ผ้านุ่งก็เอาผ้ากระสอบผ้าปัดผ้าปอกมานุ่ง จะนุ่งอันดีก็เสียดาย ข้าวสวยข้าวดีนะกินก็ไม่ได้ เสียดาย เอาข้าวเปลี่ยนข้าวแหลวมาต้ม กินข้าวต้มทุกวัน จะเอาผักไม้ลืนมากินก็เสียดาย มันก็เอากระดูกอันเดียวมาต้มใส่เกลือเอาน้ำมาจากข้าวกินตัวตัว ตลอดชีวิตมันนะ แต่เนี่ยอันอื่นมันเสียดายทุกวันละ เขาของไม่เอาไว้พองามงามอยู่อย่างนั้นละ ใจอย่างก็เสียดายหมด เลาะ เขียนแหละจะเอาขี่เกียนอันดีไปก็เสียดาย เอาเกวียนที่ลุกเข้ามาขี่ไป รถที่ดีๆก็บอกเอา ขี่รถที่บ่ดีไป ขี่อันที่ดีก็เสียดาย อยู่ไปเป็นเศรษฐีได้เจ็ดชาติ เกิดมาแถวก็ได้เป็นเศรษฐีเกิดมาเกิดก็ขี้จี้ขี้เหนียวอยู่นะ บอกกินบ่ตานนะ กินที่บ่ลำบ่ดี จนเจ็ดชาติก็ ตายไปเข้าของก็ ไหลหลั่งทองเข้าหาพญาปสนิติโก หมด มันก็ไม่ได้บุญสักอย่างหมดพละบ่มีละบุญ มีแต่บาปแต่กรรม ที่คงเห็นเต็งติ๊กส่อโกงเอาของคนอื่นมาและเป็นเศรษฐี มันก็ไปนรกมันตกเดียวไม่ได้เกิดมา มันตกนรกมัน บาปกรรมมันเอาของสมบัติอันอื่นมาเลยประจบอันนั้น แล้วมันไม่ได้กินนะเพราะมันเสียดายเข้าในบาตรเจ้า เฮ้อกูกินก็ดีกว่าข้าขี้ข้ากินก็ดีกว่า กรรมอันนั้นก็บ่หายมันก็มีมันก็ได้ ไปกินอะไรก็เสียดาย